อืมแบบนี้เล่นง่ายดีนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งรุ่นแล้วครับกับ Lato Lato ครับมันคล้ายอันเก่าที่ผมเคยรีวิวไปครับอันนั้นลาโต้จิ๋วใช่ครับอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันแต่ใหญ่ขึ้นมากว่านิดนึงซึ่งทำให้เล่นง่ายขึ้นมากครับอันนี้อ่ามันเป็นอะไรยังไงเรามาดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับอ่าวันนี้ก็เป็นลาโต้อีกอันหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะการเล่นเหมือนกันเป๊ะรูปแบบเหมือนกันเป๊ะเลยครับแค่มันใหญ่ขึ้นแล้วมันทำให้ง่ายขึ้นครับคือตอนที่ผมซื้อมาผมคิดว่ามันมีแบบเดียวนะครับก็เลยทำวิดีโอไปไม่รู้ครับทีนี้พอมาดูเอ้ามีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นครับก็เลยซื้อมาลองดูปรากฏว่ามันง่ายขึ้นกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับเอาไซส์ประมาณนี้กำลังดีครับไซส์เล็กนี้มันจะยากหน่อยนี่ทุกวันนี้ผมยังทำไม่ค่อยคล่องเลยทำแบบติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ยยากมากเลยนะครับตัวนี้ทำง่ายครับทำแบบแป๊บเดียวได้เลย เห็นไหมมันง่ายกว่ามากเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆแล้วกันนะครับว่ามันไซส์แตกต่างกันอะไรยังไงครับรวมไปถึงเดี๋ยวสอนต่อประกอบด้วยนะครับพอซื้อมามันแยกมาแบบนี้เราต้องประกอบเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ อ่าเปรียบเทียบไว้ดูก่อนครับนี่เป็นไงสองไซส์ครับว้าก็คือเออมันใหญ่ขึ้นกว่าพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกันตรงๆก็นี่เห็นไหมอ่าคือใหญ่กว่าทั้งหมดเลยทั้งตัวก้านจับทั้งตัวไอ้ตรงที่เหมือนเชือกของเราแล้วก็ตรงตัวตุ่มนี้ทุกอย่างใหญ่ขึ้นกว่าหมดเลยนะครับก็เป็นที่น่าแปลกครับที่ใหญ่ขึ้นแล้วมันง่ายนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าแบบมันเล็กมันต้องใช้แรงเหวี่ยงเยอะมั้งครับไม่แน่ใจเนาะมันต้องเหวี่ยงไว้ให้มันแบบได้อะ อย่างไม่ได้เลยทุกวันนี้ผมก็เล่นไม่ได้เลยตัวนี้แบบได้มั่งไม่ได้มั่งพยายามอยู่เนี่ยครับแต่อันนี้คือได้เลยครับ เราแค่แบบต่อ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 ก่อนให้มันแยกมาซ้ายขวาก่อนอ่าแต่ก็ทำได้เลย โอ้นี่ไม่ได้ติดกล่องไกลเกินนะครับอ่ะให้ดูขนาดก่อนละกันนะนี่นะใหญ่ขึ้นกว่าพอสมควรนะครับผมเรียกว่าอะไรเดียวไซส์กลางแล้วกันนะครับอันนี้คือไซส์จิ๋วนะครับ Lato Lato จิ๋วอันนี้คือ Lato Lato ไซส์กลางนะครับที่ว่าเป็นตัวพลาสติกนะเออแล้วมันจะมีแบบอื่นอีกนะเดี๋ยวไว้ผมหามาได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูวันนี้มาให้ดูก่อนนะครับว่าไอ้ตัวแบบเนี้ยมีไซส์เล็กไซส์จิ๋วเลยไซส์จิ๋วและไซส์กลางนะครับอ่ะมาครับทีนี้มาดูวิธีการต่อกันครับตอนซื้อมาปุ๊บจะได้เป็นอย่างนี้เพื่อนๆหลายคนมักจะต่อผิดครับอ่ามาเดี๋ยวแกให้ดูอ้าวหักมาเหรอ <laughs> มันหักมาครับจริงๆมันต้องเป็นห่วงที่ตูดนี้มันหักมาอ่ะไม่เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุอาจจะทางการขนส่งเลยไม่รู้นะครับอ่ะนี่ครับมันจะเป็นห่วงอย่างนี้แล้วก็ใส่ครับซึ่งหลายๆคนมักจะชอบใส่ผิดครับบางทีเด็กๆซื้อมาก็ไม่รู้ก็ใส่ใส่ไปนะครับอ่ะวิธีการใส่นะครับก็แน่นอนก็แค่กดเข้าไปเฉยๆดีนะครับปึ๊บอ่าแต่ตรงนี้ครับเราต้องเรียงลำดับการนี้ให้ถูกนะครับเหมือนแบบบางคนอ่ะอ่ะอันนู้นไว้ในใช่ครับแล้วสองอันนี้ไว้นอกอ่าอย่างนี้ ปึ๊บอ่าอย่างนี้ถามว่าได้ไหมเอาจริงๆก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ค่อย smooth มันจะเล่นแบบยากหน่อย เนี่ยถ้าถามว่าได้ไหมจริงๆเอาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้มันสมดุลจริงๆอ่ะก็เหมือนว่าอันนี้มันอยู่วงในเลยใช่ไหมครับสีส้มอยู่วงนอกส้มข้างล่างเนี่ยควรจะมาอยู่วงในและสีเหลืองควรจะมาอยู่วงนอกเพื่อให้มันเล่นได้ง่ายกันและมันมันมันเท่ากันสองข้างอ่ะเพื่อมันสมดุลนั่นเองนะครับแบบเนี้ยมันเหมือนว่าสีเหลืองอ่ะวิ่งวงในสีส้มวิ่งวงนอกมันก็ตีกันได้ก็จริงแต่มันจะไม่ smooth เท่าไหร่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับว่ามันสามารถเล่นได้จริงแต่ว่ามันแค่ยากหน่อยนึง ได้หรือไม่ได้เลยผมว่าผมเคยเล่นได้อยู่นะมันลองทำดู อ้าวไม่ได้ อ่ะนั่นแหละใช่ไหมนั่นแหละครับจริงๆมันไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวต้องแกะออกมานี่นะครับ อ่าปุ๊บ คิดง่ายๆอย่างนี้นะครับตัวที่ขั้นตรงกลางเนี่ยสีหนึ่งอยู่ใกล้พอมาด้านล่างต้องเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งมาอยู่ใกล้แทนนะครับต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกนะครับมันถึงจะสมดุลกันทั้งสองลูกนะครับกับ Lato Lato ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรากันใหม่อีกทีนะครับหลังจากแก้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้มันใกล้กล้องเกินไปเดี๋ยวผมกลัวฟาดกล้องอ่ะเดี๋ยวเธอไปเลยอ่ะมาลองดู อืมโหตรงนี้มีส่วนมากๆครับการที่ตรงนี้มันหักอ่ะมันทำให้การเล่นยากขึ้นจริงๆนะครับมันเหมือนมันไม่มีตัวเหนี่ยวอ่ะถ้าเป็นปกติครับผมจับอย่างนี้เห็นไหม มันเหมือนจะมีตัวแบบเหนี่ยวอ่ะพอไม่มีตัวนี้ไปใช่ไหมครับเหมือนผมจับได้แค่สองนิ้วแล้วมัน เล่นไม่ถนัดจริงๆนะครับเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยไม่ถนัดเลยครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้จะมีผลนะครับอ่ะมาครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆอีกทีเหมือนกันครับวิธีการต่อเห็นไหมตัวที่ใกล้แกนกลางเป็นเหลืองข้างบนอันนี้ก็ใกล้แกนกลางเป็นส้มนะครับต้องสลับกันนะอ่าโอเคมา อ่านี่ครับแบบนี้ เนี่ยคือมันเหมือนมันต้องมีสมาธิมากนะครับก่อนเริ่มเล่นเหมือนตอนแรกเมื่อกี้ผมสมาธิไม่มีครับก็เลยแบบลกๆไปหน่อยพอมีสมาธิใจเย็นตั้งใจแล้วทำได้อ่ะเดี๋ยวผมที มีสมาธิครับ อ่ะไม่มีสมาธิได้ <laughs> เออยากจริงนะ อะอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งในวันนี้ครับมีการเล่นอีกแบบหนึ่งที่เมื่อก่อนผมไม่รู้ผมเล่นแบบนี้แล้วมาเล่นง่ายกว่าแล้วก็สนุกเหมือนกันด้วยนะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับการวิ่งของมันจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้อยู่เฉยๆนะครับหมุนมาตีปึ๊กตัวนี้จะไปแทนที่ครับตัวนี้ก็จะหมุนมาแล้วก็ตีปึ๊กเป็นอย่างนี้เรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บไปเรื่อยๆปึ๊บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับซึ่งสนุกมากอ่าดูนะครับ นี่นี่เป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม มันจะแทนที่ครับแทนที่ตัวหนึ่งนั้นปึ๊บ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  สังเกตดีๆครับมันจะมีตัวหนึ่งที่จะหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางเสมอเนี่ยเห็นไหม อ้าวไม่อยู่แล้วเออเอามาที่ เหมือนเราต้องแบบประคองมันหมุนไปไปเลยอ่าอย่างเงี้ย อ่า นี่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 อ่านี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เล่นง่ายกว่าแล้วก็สนุกด้วยแต่ว่าเราต้องประคองมันให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ง่ายดีนะครับใช้แรงน้อยกว่านะครับอย่างนี้เออนะง่าย แต่ได้เล่นแบบปกตินี่คือต้องแบบต้องใช้ความเร็วนิดนึงครับ นี่ก็ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เหมือนแบบมันอยู่ท่าที่ถนัดไม่ได้เลยนะครับนี่ผมต้องแบบยื่นมือมาผ่านกล้องกันแล้วแบบท่าไม่ได้เลยนะครับอืม อืมไม่ได้เลยครับ <laughs> อ่ะก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Lato Lato ไซส์กลางนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายทางเลือกให้เราเลือกเล่นแล้วนะครับว่าจะเป็นไซส์จิ๋วเลยไซส์กลางเลย หรือจะเป็นแบบที่ฮิตๆกันที่หนักๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีสามแบบนะที่ผมมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมสั่งมาแล้วกำลังจะมาครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบตัวนี้แหละคล้ายๆตัวหนักๆอย่างนี้นี่แหละครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้การถือ มันจะเป็นการแบบ พันใส่กับนิ้วอะไรยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับ ตัวนั้นมันจะได้แบบนี้ใส่ที่มือแล้วก็แบบ อ่าเหมือนใช้ใช้ใช้มืออะไรประมาณนี้นะครับ ต้องลองดูต้องลองดูเดี๋ยวรอให้มันมาก่อนละกันนะครับ วันนี้เอาตัวลาโต้จิ๋วกับลาโต้แบบพลาสติกไซส์กลางนี้ไปดูก่อนละกันนะครับ ซึ่งสองอันเนี้ยผมแนะนำมากๆปลอดภัยนะครับ เด็กทุกคนเล่นได้นะครับ มันโดนก็ไม่เจ็บเนี่ยเห็นไหมไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเล่นได้แน่นอนครับ และเล่นง่ายด้วยไม่ใช่อะไร <laughs> ตรงนี้เออยิ่งตัวใหญ่ยิ่งง่ายครับ อ้าวไม่ได้แล้ว <laughs> เอออ่ะประมาณนี้นะครับ Lato Lato ไซส์กลางครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูเล่นกันได้นะครับ อันนี้ปลอดภัยซื้อให้ลูกให้หลานเล่นได้สบายใจหายห่วง ถ้าใครซื้อนี้ให้ลูกให้หลานเล่นหรือว่ามีขายในโรงเรียนแล้วลูกซื้อมาเตือนเขาด้วยนะครับว่าอันตรายแรงมากโดนหัวหัวโนได้เลยนะครับ ยังไงก็เขาลูกเรานะ เราก็เป็นมีหน้าที่ที่จะต้องคอยให้คำแนะนำลูกนะครับ อะไรที่มันอันตรายก็บอกเขาไปนะครับโอเคโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเล่น Lato Lato ไซส์กลางก่อนดีกว่า ของเล่นเต็มบ้านแล้วผมตอนนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับไป สมาธิไม่มีแล้วผมกระเจิงมาแล้ว